สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้อง ซุมเจ้า กินตำบักแตงใส่เส้นสปาเกตตี้ เบิ่ง ใส่ไปหลายๆ มันสิแซ่บบ่น้อ เบิ่งเด้อ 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 เบิ่งเนาะ มันเป็นจั่งใด โอ้ย เบิ่ง เฮ็ดสองเทื่อแล้ว เฮ็ดสองเทื่อกับนี่แล้ว นะว่ามันเป็นจั่งใด มันก็แซ่บเด้ ถ้ามันมีอันเครื่องเบิด เครื่องครบจั่งซี้ แซ่บทุกเส้นนั่นแหละเนาะ เพราะว่าจั่งซั้นเถาะ เส้นใดก็แซ่บ ถ้าเฮามีปลาแดก แป้ง ผงชูรส ไอ้มะนาว อีหยังแบบว่าพร้อมจั่งซี้ นะเบิ่ง สปาเกตตี้นะคะ ตำเข้าไป แล้วก็ซิมเบิ่งว่าเป็นจั่งใด เบิ่งดู ทำกินแซ่บๆ เลิกงานมาเมื่อย พอได้อยู่ ไป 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 เบิ่งสิ เบิ่งนะจ้า กดไลค์รัวๆ คุณเด้ <laughs> มากินตำบักแตงกับเส้นสปาเกตตี้เด้อจ้า คืออยากนะแม่ บ่ได้ไปซื้อขนมจีน บ่ได้ไปไอ้ร้านจีนร้านหยังเลย เพราะว่าสิเฮ็ดครัวใหม่ จักยามใดวูครัวก็ได้ สิได้นำเขาบ่น้อปีนี้นะ ใส่ให้หมด เส้นสปาเกตตี้นะคะ เรากลับไปเอาบักถั่ว ถั่วลันเตา ถั่วลันเตานะคะ เบิ่งสิ ไปเด้อจ้า มากินเด้อบัดนี้ สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า มากินตำแตง เอาถั่วลันเตาก่อน ใส่ถั่วลันเตาไว้นี่ กินกับ ตำแตงใส่เส้นสปาเกตตี้เด้อจ้า บ่มีเส้นขนมจีนนำเขาหรอก กินเส้นสปาเกตตี้เอา มันก็อร่อยคือกันเด้อจ้า ขอให้มีเครื่องครบ ไปเฮ็ดงานมาเมื่อยรู ก็เลยอยากกิน อร่อยเด้ ไปอยู่เมืองนอกให้กินเบิ่ง อยู่บ้านเฮาก็ได้ มันสปาเกตตี้เต็มอยู่ ถ้ามีเครื่องครบเด้อจ้าเบิ่ง ถ้ามีเครื่องครบมันก็อร่อยทั้งนั้นแหละ เบิ่งใกล้เนาะ เบิ่ง น่าทานไหมคะ ลองกินเบิ่งเด้อจ้า ลองเฮ็ดเบิ่ง สเต็ป ถ้าปลาแดกบ้านเฮาอะ ผงชูรสแป้งนัว น้ำปลาแดก อีหยังใส่อีหยังก็แซ่บแล้วจ้าเบิ่ง เฮ็ดกินไป น้ำก็ทันได้อาบอยู่ ฟ้าวมาแล้วฟ้าวแบบไปรับลูกเด้อจ้า แล้วก็ฟ้าวมากิน เฮ็ดงานเสร็จ ฟ้าวเมี้ยนเฮือนเมี้ยนซาน ทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ไปรับลูก เมื่อย เมื่อย เวลา กับถั่วลันเตา เดี๋ยวจ้าเบิ่ง ถั่วลันเตาต้ม เส้นสปาเกตตี้เบิ่งเด้อจ้า มันสิมีเส้นหลายรูปแบบเด้อจ้า ข้อยว่ามันตำใส่อีหยังก็แซ่บ ปลาแดกบ้านเฮา เบิ่งเขาตำใส่หั้นใส่นี่ ใส่หั้นใส่นี่ ตำเส้นเล็กเส้นใหญ่พุ้นน่ะ เดี๋ยวนี้นะ ดัดแปลงแปรรูปไปทุกเส้นแล้วเดี๋ยวนี้ เอาเด้อจ้า ข้อยสิบอกเด้อ เขาเล่นสงกรานต์กัน ข้อยบ่ได้ไปเล่นสงกรานต์มาหลายปีแล้วเด้ซุมเจ้า ข้อยบ่ได้เล่นสงกรานต์มาหลายปีแล้วแม่น20 ปีแล้วติ บ่ได้ไปเล่นสงกรานต์ จนว่าเฒ่าแล้ว ถ้าไปตอนนี้ก็คงบ่เล่นนำเขาอีกละ คนหลายให้ คนหลายหลายอยู่ไสก็ได้ ตั้งไหลกลับบ้านเขาเนาะ ปีใหม่ไทย ทางนี้บ่เคยได้กลับเลย ปีใหม่ไทยสงกรานต์ ม่วนๆกันเด้อ ม่วนๆแล้วก็อย่าลืมเบิ่งเจ้าของเด้อ ดูแลตัวเองเด้อ กลับบ้านกลับซอง ไผก็ได้ บ้านเฮาเราเล่นสงกรานต์ สาดน้ำอยู่ฮ้อนๆ ฮ้อน ปัดอยู่นี่ โอ้ย อยู่นี่ก็เพอร์เฟกต์เด้อจ้า ทั้งแดดทั้งฝนทั้งลมทั้งหนาว ว้าย มีครบทุกอย่าง บ้านเฮาอะสาดแต่น้ำผู้ใด ทางนี้มีเบิดซุอย่างเด้ บักเห็บผู้ใดก็มีมื้อนี้นะ บักเห็บลงเด้อจ้า ไปแล้ว บักเห็บลง บ่คิดว่าบักเห็บสิลงมื้อนี้ ลงหน่อยนึงเป็นน้ำแข็ง น้ำบ่ทันอาบเลยจ้า เริ่มอายุขึ้น อายุมากขึ้นก็ทำให้เอ็ดอีหยังช้าลง ซั่วสิไปหั้นไปนี่ ลืมหน้าลืมหลังอยู่ กินอิ่มแล้วเหรอลูก
No sweet, no.
No sweet.
I got those. Why?
ฮัลโหล ลูกกินข้าวเสร็จแล้วว่าอยากกินของหวานว่าซั่น
Please, I want sweet. Mommy, want sweet.
ไม่มีลูก เผ็ด เผ็ด
I wanna go to little. Want sweet.
Go with your dad later.
No.
ไปเลยเด้อซุมเจ้า เหลือหน่อยนึงเผ็ด สวัสดีค่ะ กินบ่เบิดดอก ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน เร็ว หนูขอบคุณค่ะยังไง
Give me sweet.
ขอบคุณค่ะ ใหม่พัชรีดู <laughs> นางอันติดเพลงอัน ขอบเอ่ย อันใหม่ เอ่ย ใหม่พัชรี ขอบคุณค่ะว่าซั่น กับไอ้เพลงอัน อิหยังกับปูหนีบอีปิ โอ้ โทษนะจ๊ะ ปูหนีบอีปิมันมากหลายนะ
ปิดแล้ว
เฮ้ย อีปิลูก
Chocolate. Bye.
สวัสดีค่ะก่อนแล้ว
สวัสดีจ้า
ดีๆ สวยๆ ค่ะ